จบปัญหาร่องแก้มได้วันนี้ที่ Dr.Pete Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอช่วงเนี้ยหน้ามันจะแบบหมองๆทำยังไงให้แบบมันหายโทรมหายหมองคะ
สวัสดีครับ สัดส่วนใบหน้าของน้องป๊อปเนี่ยสวยแล้วก็สมดุลดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ดูเหนื่อยเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีร่องแก้มค่อนข้างลึกปัจจัยหลักๆก็เป็นพันธุกรรมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของวัยนะครับหมอแนะนำวันนี้เติมร่องแก้มครับจะทำให้หน้าน้องป๊อปเนี่ยดูสดชื่นขึ้นดูสดใสขึ้นนะครับก็ให้หมอแนะนำฟิลเลอร์น่าจะเป็นการรักษาที่เหมาะสมที่สุดก็จะใช้เป็นฟิลเลอร์เนื้อกลางนะครับก็อาจจะเป็นฟิลเลอร์ของยี่ห้อของเกาหลีกรณีนี้อาจจะเหมาะกับน้องป๊อปมากกว่าครับโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับร่องแก้มเต็มขึ้นมาทั้งสองข้างเลยแต่ว่ายังคงความธรรมชาติและความหน้าหวานของน้องที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องไว้นะครับ
อืม อืม ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากๆ
หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วนะครับเนื้อฟิลเลอร์จะสมานเข้ากับเนื้อของเราเนี่ยสองสัปดาห์หลังจากนั้นใช้ชีวิตตามปกติสองสัปดาห์แรกนี้ต้องระวังสามอย่างนะครับความร้อนก็คือเช่นเราไปรับประทานชาบูหมูกระทะพยายามเลี่ยงหรือห่างๆเตาหน่อยนะครับเวลาออกไปโดนแดดอาจจะต้องพยายามเลี่ยงๆบ้างในสองอาทิตย์แรกอันที่สองงดเลยนะครับดื่มแอลกอฮอล์ดื่มน้ำเยอะๆเพราะว่าฟิลเลอร์จะช่วยให้เขาทำงานดีขึ้นอันที่สามระวังครับอย่าเผลอไปขยี้แรงๆเพราะว่ามันทำให้ที่เราวางฟิลเลอร์ไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยมันมันบิดเบี้ยวหรือมันเลื่อนได้นะครับสองอาทิตย์จากนี้ใช้ชีวิตที่ตามปกติเลยครับครับสำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนน้องป๊อปนะครับถึงแม้ว่าจะสวยอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้สวย perfect ขึ้นไปอีกนะครับสามารถ add ไลน์ของร้านได้เลยนะครับข้างล่างนะครับแล้วก็ส่งรูปมาสอบถามกับหมอก่อนได้ครับสำหรับวันนี้นะครับหมอแล้วก็น้องป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ